ขายอาหารโฮมเมดแม่ค้าโชคร้ายอาจติดคุก ตำรวจได้ไปที่บ้านแม่ค้าอาหาร แต่ไม่ได้เพราะอยากจะชิมหรอกนะ Mariza Ruelas ได้เข้าร่วมกลุ่ม 209 Food Spot ที่เป็นกลุ่ม Facebook สำหรับผู้รักการรับประทานอาหาร บางครั้งสมาชิกจะเอาอาหารมาแลกกันชิม หรือจำหน่าย เมื่อเดือนธันวาคมปี 2015 คุณแม่ลูกหกได้รับการติดต่อจากผู้ที่ต้องการซื้อ Ceviche อาหารขึ้นชื่อของเธอ ทว่าลูกค้าคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปลอมตัวมา มาริซ่าและเพื่อนๆในกลุ่มที่ไม่มีใบอนุญาตในการขายอาหารถูกจับ พวกเธอถูกตั้งข้อหามีความประพฤติที่ไม่สมควร ผู้ต้องหารายอื่นๆได้ยอมรับสารภาพเพื่อลดโทษ แต่มาริซ่ากลับถูกลงโทษหนักกว่าคนอื่น เนื่องจากเห็นว่าไม่เป็นธรรม เธอจึงปฏิเสธที่จะยอมรับผิด ทำให้เธอถูกดำเนินคดี และหากพบว่ามีความผิดจริง เธออาจจะต้องถูกจำคุกถึง1 ปี ชาวเนติเซนต่างก็เห็นอกเห็นใจและสนับสนุนมาริซ่า ทั้งยังเห็นว่าเธอไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเป็นล่ำเป็นสัน แค่การหาเงินจากการขายของเพียงครั้งคราว ไม่น่าจะต้องมาถูกลงโทษแบบนี้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะคิดอย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ